แม่เฮียปืนแข่งมันเป็นอัน
อืม อะไรนะ
มา ปืนแข่งหมาวะ
เออ
พอได้ว่าได้ว่า
ห้าบาท
นั่งกันนะอ๋อใส่ขนมใส่น้ำมาเออ
โอ้เกินไป
อืม
อ่าถูกหวยด้วยแซ่กันทุกคนที่อยู่ที่นี่เนอะ
อืม
อ่า
เวีย วันนี้อันเราออนสองคนไปหานั้น
อืม
ลูกหัวใจ
เอ้ย
มีสี่ดวง หันเข้าหาผ้ามันจะสี่ห้าก็
จริงเด้อ
ตีมาได้อะ
เรียกไป
ใส่นะ
เรียกมันนี่ไป
ป้าเนียมเรียกเหรอใบอ่ะ
ไป
นะ
ว่าปอดอย่างให้ป้าเนียมเรียกใบเลย
เรียกไป
นะ ของป้าแคมันเป็นนี่
เรียกมาไป
ใบที่นี่มันมีไข่
เหรอ ป้อ
เรียก
ป้อ
ปัญญาจะไปเถอะพอปัญญา
ของป้าแคมันเป็นหกห้าสองเนี่ย
นี่
เนี่ย
ไอ้นี่ที่หอจะบอกว่าวันนี้นะ
เดี๋ยวเอาอย่างที่ใบปะจะปองใบปะ
มันจะจะมีสี่กับห้าของเราอ่ะ
มันแมลงเบอร์ไข่
เรียกมาไป
ไอ้น้อยๆไปหันกลับอัน
ห้าสอง
อ่ามีมันมีหกห้าสอง
หน้าของอันนั่นแหละกลับไปอ่ะสี่ห้าแหน่มันนี้บอก
อ๋อป้าเนียมเรียกใบอ่ะ
จำไม่ได้
มีแบ่งปันแน่ๆลุงบุญ
แม่วันนี้แหละเปิดเก็บมานะ
โอ้ป้อมต้องแตกจ้ะ
เออได้เดี๋ยว นี่นี่นี่มีอยู่
ตัวแตกหมดละกะ แบ่งพันเหนียว
อันกลับลงหัวใจหันหน้าเข้าหาพระนะ
ไปแกล้งเอ้ยไปเล่นของเล่นเอ้ยเล่นของ
ป้าว่าบาลังสี่ห้ากำลังออกนี่ไก่เนาะ
เอาเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
กะชีเราหันหน้ากลับอีเนี่ย
นี่
ไม่ใช่แต่เปิ่นเออ
อ่ะพี่
อันนี้ใจก็ว่าเปิ่น
แบ่งพันเหนียวเหนียวสักกำวะเนาะ
สี่เปิ้นหันมาจะนี่นะวิแล้วหันหน้ากลับจะนี่บาลังสี่ห้า
เออเปิ่นกำ
เอากระเป๋าทำไมทำไม
ไก่อีน่ะ ตรงกับบ้านเลขที่
ฮะ
เต้นเต้นเต้น
พอดีนะ
เออเป็นแนวนี่
เต้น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 